ครีมเติมคอลลาเจนโมเลกุลพิเศษ ปกป้องและฟื้นฟูผิวได้อย่างล้ำลึก ลดริ้วรอย ต้านอนุมูลอิสระ ผิวขาวใส ผิวชุ่มชื่นเต่งตึง คอลลาเจนช่วยผิวตึงใส ย้อนวัยไปอีก10 ปี
อือหือ
กิ๊กฉันว่าจะไปกรีดตา2ชั้น เนี่ยหนังตาเริ่มตกละ
พี่กรีดให้มันชั้นใหญ่ๆเข้าไว้นะ จะได้อยู่อีกหลายๆปี
ฉันจะสวยวันนี้ ไม่ใช่อีก10 ปีค่อยสวย
แล้วที่กินน่ะ กี่ปีจะสวย อยากลดริ้วรอยพี่ก็สอยพวกคอลลาเจนมาทาสิ
ฉันลองมากี่ตัวแล้ว แป้วตลอด รอดที่ไหน
งั้นก็ใช้พวกที่กระตุ้นคอลลาเจนสิ จะได้ตรงจุด
มีด้วยเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ช่วงนี้หม่องลองใช้พวกครีมลดเลือนริ้วรอยเยอะเหมือนกันนะ ตัวไหนดีตัวไหนดังต้องไปหามาลองนะ ปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึงครีมลดเลือนริ้วรอยเนี่ยเรามักจะนึกถึงอะไรคะ นึกถึงคอลลาเจนเนาะ แต่ว่าสูตรที่หม่องจะรีวิวในวันนี้ค่ะคุณค่อนข้างพิเศษ เขาไม่ใช้คอลลาเจนตรงๆนะ แต่ว่าเป็นการรวมพวกสารสกัดต่างๆ ที่มาช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแทน จริงๆผลิตภัณฑ์ที่หม่องจะรีวิวในวันนี้นะคะ มันเกิดจากการที่หม่องตามไอดอลอยู่คนนึง ซึ่งก็คือพี่ดี้ชนานา คืออายุ50เท่าไหร่แล้วอ่ะ57แล้วอ่ะแต่ว่าผิวยังเรียบเนียนยังเหมือนคนอายุ40อยู่อ่ะแถมหุ่นเขาดีด้วยนะไหนๆหม่องก็ก้าวเข้าสู่ช่วงวัยสาวใหญ่ <laughs> ไปแล้วนะคะก็เลยแบบเอ้ยส่องดูซิว่าช่วงนี้พี่เขาใช้ครีมอะไรนะคะคราวนี้ก็เลยสอยมาลองใช้ดูนั่นก็คือตัวนี้นะคะ KELLY Bright Resolution Cream อ่ะเดี๋ยวหม่องเปิดให้ดูกระปุกครีมที่อยู่ด้านในนะคะก็จะเป็นกระปุกสีฟ้าน้ำทะเลเหรอเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆเขามีไม้พายมาด้วยนะคุณการมีไม้พายก็จะเป็นข้อดีตรงที่มันจะช่วยลดการ contaminate นะคือใช้พายตักได้นะไม่ต้องใช้มือตักนะอย่างที่บอกว่าครีมตัวนี้เขาไม่ใช่คอลลาเจนนะคุณแต่ว่าเป็นครีมเติมคอลลาเจนทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกโดยโมเลกุลพิเศษที่มาช่วยปกป้องแล้วก็ฟื้นฟูผิวนะคะด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะเทียบได้กับการทำ fractional laser เลยนะคุณอีกหนึ่งเหตุผลที่หม่องลองเนี่ยเพราะจริงๆความว้าวมันอยู่ตรงที่เทคโนโลยีที่เขาใช้ในการผลิตนะคะเขาใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่า 3D Hydra App มันเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนการเรียงตัวของโมเลกุลน้ำให้เล็กลงนะคะคุณทำให้น้ำเนี่ยมีคุณสมบัติของแม่เหล็กเพิ่มเข้ามาเล็กน้อยนะคะส่งผลทำให้น้ำเนี่ยสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีทำให้พาสารออกฤทธิ์เนี่ยเข้าสู่ผิวชั้นในได้มากขึ้นเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวปรับสมดุลน้ำในผิวแล้วก็สามารถที่จะกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวไว้ได้นานด้วยนะคะในสูตรนี้เนี่ยค่ะเขามีสารที่ทางแบรนด์ชูอยู่หลักถึง5ตัวด้วยกันตัวแรกก็คือสารสกัดจากไข่ปลาแซลมอนนะคะเป็นไข่ปลาแซลมอนจากประเทศนอร์เวย์นะก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะประเทศนี้ในเรื่องของปลาแซลมอนสรรพคุณก็ช่วยลดริ้วรอยให้ผิวดูเรียบเนียนช่วยกระตุ้นอิลาสตินให้กับผิวแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะเขามีการทดลองทางการแพทย์นะคะให้อาสาสมัครใช้สารนี้เป็นเวลาเกือบ2เดือนนะคะโดยใช้ที่ความเข้มข้น 1% แล้วก็ 5% การทดลองเนี่ยแสดงให้เห็นว่าสารตัวนี้ค่อนข้างมีความอ่อนโยนนะคะสามารถที่จะใช้กับผิวที่แพ้แล้วก็ระคายเคืองง่ายได้ด้วยทางแบรนด์เขายังเคลมนะคะว่าใช้สารสกัดจากไข่ปลาแซลมอนเนี่ยซึ่งสามารถที่จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ถึง 150% นะคุณก็ถือว่าว้าวนะสารตัวที่2ก็คือสารสกัดจากสาหร่ายนะคะตัวนี้ใส่สาหร่ายมาถึง3สีด้วยกันนะคะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะสาหร่ายสีน้ำตาลแล้วก็สาหร่ายสีแดงค่ะข้อดีก็คือสารสกัดจากสาหร่ายทั้ง3สีที่มารวมกันเนี่ยนะจะสามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีสามารถลดการเกิดริ้วรอยลดการระคายเคืองนะคะแล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีผิวได้ด้วยนะสารตัวที่3เนี่ยมีชื่อว่าไตลาเจนนะคะเป็นสารสกัดที่ได้จากการทำงานร่วมกันของสารหลายๆตัวนะทั้งแบคทีเรียที่ได้จากทวีปแอนตาร์กติกนะคะโปรตีนจากข้าวบาเล่นะถั่วแล้วก็ไตรเพปไทด์สารนี้เข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะก็ทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นลดการสูญเสียน้ำให้กับผิวแล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยค่ะสารตัวที่4เนี่ยจะเป็นตัว Artemia extract นะคะเป็นแพลงก์ตอนจากทะเลก็เป็นอีกตัวนะคะที่มาช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่แล้วก็กระตุ้นการสร้างอิลาสตินได้ด้วยนะคะตัวสุดท้ายตัวที่5เนี่ยจะเป็นสารสกัดที่ชื่อว่าจูเวนไทได้จากปลาดาวนะคะคุณสมบัติจะคล้ายๆกับเรตินอลหรือว่าวิตามิน A คุณทราบเนาะว่าวิตามิน A เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแล้วก็เป็น anti aging ที่ดีตัวหนึ่งเลยคุณจะเห็นว่าสูตรเนี่ยเขายกมาทั้ง ocean เลยเนาะคือเอาสารสกัดจากทะเลที่ดีงามหลายๆตัวมารวมกันนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขาเน้นไปที่เรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนการสร้างเซลล์ผิวใหม่ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำนะคะนอกจากนี้เขาก็มีสารที่มาช่วยในเรื่องของการลดการสร้างเม็ดสีผิวนะทำให้ผิวขาวใสขึ้นได้ด้วยนะก็จะมีสารสกัดจากพลับพลึงทะเลนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากต้นทาร่าที่มาช่วยผลัดเซลล์อ่อนๆได้ด้วยอย่างที่คุณเห็นแหละว่าครีมที่ขายปัจจุบันในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนะคะมันมีเยอะแยะมากมายเลยเนาะการที่เราจะเลือกครีมที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติมาเนี่ยไม่ใช่แค่เลือกว่าสกัดจากธรรมชาติมาแล้วจบนะจริงๆเราต้องดูที่นวัตกรรมของแต่ละแบรนด์นะคะที่เขาใส่เข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะเพื่ออะไรเพื่อจะดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยที่สกัดออกมาแล้วผลิตเป็นครีมออกมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะออกฤทธิ์ได้ตรงจุดออกฤทธิ์ได้จริงหรือเปล่าเนาะซึ่งอย่างเคลลี่ครีมเองเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าเขาก็มีนวัตกรรมนะที่มาช่วยให้สารออกฤทธิ์เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับคนที่ใช้เนาะว่าเราซื้อมาแล้วอ่ะเราได้ครีมที่สามารถที่จะออกฤทธิ์ได้จริงเดี๋ยวหม่องให้ดูเนื้อครีมนิดนึงนะคะอ่ะเนี่ยเขามีพายตักนะแล้วก็ตักลักษณะเนื้อครีมเป็นสีฟ้านะคะคุณค่อนข้างมีความแบบเข้มข้นพอสมควรนะคะแต่ว่าเกลี่ยง่ายนะหมองว่าซึมเร็วอ่ะไม่ได้เหนียวเหนอะหนะทาแล้วสบายผิวนะคะหลังใช้ผิวก็รู้สึกชุ่มชื่นดีกลิ่นเขาก็จะหอมออกแนวแบบสดชื่นสดชื่นหน่อยตามคอนเซ็ปต์เขาอะค่ะที่เป็น ocean หม่องใช้เป็นประจำเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะเวลาใช้เราก็พยายามที่จะนวดเพื่อให้ผิวเนี่ยดูกระชับแล้วก็เต่งตึงขึ้นนะคะอย่างเช่นจุดใต้ตาจุดบริเวณข้างแก้มคางและปากอะไรเงี้ยค่ะบางวันหมอก็ใช้เป็น sleeping mask ไปเลยนะคะตื่นขึ้นมาผิวก็เด้งตึงฉ่ำดีนะคุณหลังทารู้สึกได้เลยว่าผิวเรียบเนียนขึ้นตอนเช้าเนี่ยลงเคลลี่ครีมแล้วต่อด้วยครีมกันแดดก็ไม่รู้สึกหนักผิวนะ หม่องแนะนำเลยนะว่าคนตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไปเนี่ยใช้ได้เลย สามารถใช้เพื่อเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหรือว่าลดเลือนริ้วรอยก็ได้นะคะหม่องว่าในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์พอสมควร โดยเฉพาะคุณที่ใช้คอลลาเจนตรงๆแล้วอาจจะไม่เห็นผล เนื่องจากมันก็มีหลายๆเหตุผลนะคะ อย่างเช่นคอลลาเจนมีขนาดใหญ่เกินไปทำให้ดูดซึมไม่ได้คอลลาเจนไม่เข้มข้นพออย่างเงี้ยค่ะ แต่สูตรนี้อย่างที่บอกว่าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนโดยตรงนะคะ แล้วก็จริงๆช่วยลดเม็ดสีผิวก็คือช่วยผิวขาวกระจ่างใสได้ด้วย เรียกได้ว่าสวยครบจบในกระปุกเดียวสำหรับเคลลี่ครีมเติมคอลลาเจนตัวนี้นะคุณ เพราะว่าเขาเป็นสูตรที่เน้นไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ เหมือนกับเป็นการไปแก้ปัญหาได้ตรงจุดเนาะสำหรับคุณที่กำลังมองหาครีมบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นครีมลดริ้วรอยต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหม่องก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักสำหรับวันนี้กูรูยายหม่องไปแล้วค่ะ